โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในที่ช่อง Seven call V1 กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม ที่ชื่อว่า Ark Mobile Edition นะครับ ก็ ผมเคยเล่นอยู่นะ Ark Mobile อ่ะ Ark Mobile เคยเล่นแต่ Ark Edition อ่ะยังไม่เคยนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ แต่ผมอาจจะเคยเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่ามัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บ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 ปิดก่อน โอเคครับเราก็เล่นที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้มันมี map เยอะอยู่นะแล้วก็เพิ่ม map อย่าง Ragnarok มานะครับก็ ผมจะเล่นใน Island นะเพราะว่าโหมดอื่น มันต้องเสียตังค์นะครับ โอ้โหมายัน Genesis Part 2นะครับ ผมว่ามันก็เหมือนใน PC เลยนะก็มีปรับไอ้พวกนี้ได้นะครับผม ก็ไปปรับอะไรมั่วซั่วไปแล้วบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับอะไรให้มัน smooth หน่อยแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคแล้วก็มาถึงหน้าตาตรงที่แต่งตัวละครกันแล้วนะครับเราก็ มันเปลี่ยนเพศได้ไหมวะ Human อ๋อครับสุ่มอันนี้เป็นสุ่มนะ อ๋อนี่ไงผู้ชายก็มี นี่ผมเอาเป็นผู้ชายดีกว่านะครับ สุ่มได้เลยโอ้ดีเลยนะครับ ตั้งชื่อนะครับ อาจจะแหลกหน่อยนะครับเพราะว่าเกมแม่งมันค่อนข้างจะ แหลกเลยนะครับ แล้วก็ผมเกิด Easy Zone 1แล้วกัน โอเคมีนี่นะครับอุ้ยเหมือนใน PC เลยอะนะครับ ว้าวนะครับผม ตอนนี้เราก็เกิดมาแล้วนะครับในป่านะครับโอ้ดูภาพนะครับไอ้ภาพผมถือว่ามองว่าสวยเลยนะ โอ้ยมันก็สวยอยู่พอสมควรนะครับ แต่โทรศัพท์ผมได้แค่นี้แล้วแต่ตอนนี้เครื่องก็เริ่มร้อนแล้วโอ้โหดูภาพภาพมันสวยอย่างงี้ไง ดูไหมจริงๆมันสวยกว่านี้นะครับไอ้น้ำแบบเนี้ยมันสวยกว่านี้เลย แต่ว่า โทรศัพท์ผมมันต้องปรับหน่อยนะครับให้มันเล่นกับ เกมนี้ได้นะครับ เราก็ ตัดไม้ใช่ไหม เนี่ยมันตัดไม้ไม่ได้วะ เดี๋ยว รอเรื่อยๆกัน ปึ๊บโอ้โหรีอย่างเร็วอะ โอเคโอเคนะครับโอเคครับ ต่อไปเราก็ ทำของใช่ไหม ผมอัพเป็นเลือดก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับเราก็ทำ ขวัญก่อนนะครับผม เพื่อการอยู่รอดนะครับ ตอนนั้นครับของไงวะตอนครับของไงวะเกมนี้ แหลกเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนั้นครับของไงวะ ผมนี่เลยเนี่ย ผมเคยเล่นอยู่นะผมคราฟของไงว่าตอนนั้นน่ะ เคยเล่นอยู่หน่อยๆนะครับ
Wow.
นี่ไง crafting โอ้นี่ไง เกือบแล้วครับครับ <coughs> 6 นาทีอ่ะแม่ง login โอเคใส่อาวุธแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเหลือแค่ทำแค่นี้ก่อนนะครับเราต้องหาทาง ทำขวานกันก่อนนะครับเราต้องอยู่รอดโดยการหาแทส ไม้มีพอละขาดฟินนะครับ เราไปหาหิน ดีกว่านะครับ แทสผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยปึ๊บ โอเคแทสเอ้ยพอแทสผมว่าพอละต่อไปเป็นฟินนะครับ ฟินเราต้องไปหาพวก หิน น่าอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขุดไปขุดไปขุดไปโอเคฟินเราพอละ แล้วเราก็จะได้ขวานมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเน้นเป็น stamina หน่อยละกันนะครับโอเคครับ ต่อไปเราได้ขวานมาแล้วนะครับแล้วก็ หาคบเพลิงมาด้วยเลยละกันนะครับมันอาจจะจำเป็น ต่อไปเราทำหอกกันก่อนนะครับ เราไปเรียนรู้ engram หอก ตรงนี้เลย นะครับ โอเคครับ
Wow.
หอกนี่มันจะขาดไม้นะครับกับขาดไฟเบอร์เก็บไฟเบอร์แหละ ไฟเบอร์นะครับก็จะได้จาก เจ้า พวกหญ้าพวกนี้แหละครับ เฮ้ยโดนต่อยอะไรวะเนี่ย จากหญ้าพวกนี้นะครับโอเคนี่ก็จะได้ทั้งเบอร์รี่นะครับเป็นอาหารประทังชีวิตเราไปด้วย แล้วก็ได้ทั้งไฟเบอร์นะครับ แต่ถ้าเราเวลเยอะๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้มือเก็บนะครับเราใช้พวกเคียวก็ได้นะครับ แต่ง่ายสุดก็มือนี่แหละครับเก็บได้ โอเคครับได้ไฟเบอร์มาแล้ว แล้วก็ขาดอะไรนะขาดไม้ใช่ไหม เพราะตอนนั้นผมเห็นเต่านะครับ ถ้าเต่าผมไม่กล้าไปยุ่งกับมันว่ะ เดี๋ยวแบบตายเอาอย่างเงี้ย โอเคครับผมเราได้มาแล้ว จากนั้นเราจะทำหอกได้กี่อัน ได้3เลยนะครับ โอเคเราได้ หอก โอ้มีแต่เต่านะครับ ภาพมันเบลอมากเลยนะจริงๆ จะปรับภาพให้มันอะ โอเค โอเคตอนนี้เราจะอัพน้ำหนักกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็จะได้เอ็นแกรมเสื้อมาแล้วนะครับผมก็จะทำเสื้อเลยนะครับ ใส่เพื่อป้องกันชีวิตเรานะครับ เสื้อก็จะขาด เป็นไฟเบอร์นะครับ เราก็ต้องไปเก็บพืชกันใหม่นะครับผม โอเคครับเก็บพืชกัน ต่อเลยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปโดนต่อยหินเอานะครับ ไฟเบอร์นี่เก็บไปสักหน่อยนะครับผมอยากได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย เฮ้ยตรงนี้มัน ต้นอะไรวะเนี่ยทำไมมันสีมัน ember จังวะ ember ใน ARK เก่านะครับ ผมว่าทรัพยากรน่าจะพอละในการทำเสื้อ ครับ กางเกงก็ครับต่อ โอเคแล้วก็ใส่เสื้อเลย นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ได้ของไปที่เรียบร้อยแล้ว ไหนผมขอไปดูเต่าดิแม่งอุ้ยมีดิวโล เฮ้ยเราฆ่าดิวโลก็ได้นี่หว่า เต่าด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เต่ามันเวทเท่าไหร่วะเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห ตาย เฮ้ย โอเคผมว่า respawn เกิดดีกว่านะครับ เต่าโหดมากเลยท่านผู้ชม แต่ผมว่าอันนี้มันเกิดจุดตรงนี้ โอ้แต่ของแบบตกหมดเลยอะ่ะ ไปหาก่อนนะครับ เฮ้ยแต่ก็ว่าไม่ไกลนะเราเดินไปได้อยู่ ไปล้างแค้นด้วย ไม่ยอมตอนเนี้ย เฮ้ยผมว่าผมปรับเลือดมันน้อยไปหรือเปล่า ปรับเลือดผมน้อยแน่เลยผมต้องอัพเลือดเยอะกว่านี้ เต่าเหลือเลือดเท่าไหร่วะ โอ้ยนี่ โอเคครับผม มา นี่เราก็ได้เนื้อมาแล้วนะครับผมก็จะ เอาเนื้อนี่มาปิ้งนะครับผม เนื้อตัวเรานี่แหละ แล้วก็ศพดิวโล ไปไหนแล้วอ่ะ อัพเลือดไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปผมจะสร้างบ้านละ สร้างบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอใส่เสื้อก่อน ขนาดใส่ชุดแล้วนะมันยังไม่อึดพอเลย สร้างบ้าน เป็นแกม สร้างแค่เพลิงไว้ก่อน มันต้องใช้อะไรวะ ใช้แทสนะครับไม้ไฟเบอร์แทสไม้ไฟเบอร์ โอเคครับ ไปครับไปฟาร์มทรัพยากรกันเลยนะครับ แทสไม้ไฟเบอร์ เอาแบบบ้านสัก4 เมตรประมาณนั้น4 คูณ 4ประมาณนั้น คลิปนี้อาจจะแบบ ไม่ผมว่าคลิปนี้ยาว ผู้ชมอาจจะชอบคลิป ยาวๆนะครับ ไม้ไม้ไม้ พอครับ แท้ต่อ พอครับ จากนั้นจะทำได้กี่หลังวะ ทำแค่เสาอ่ะอุ้ยทำได้ตั้ง3เนี่ย เฮ้ยถือว่าเป็นเสาที่ดีนะ นี่เลยผมจะตั้งไว้ตรงนี้แน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ว่าตั้งให้มันอยู่ตรงกลางๆนะ ชึบ ต่อไปเราก็หา ไฟเบอร์กันต่อ ไม้ไฟเบอร์นะครับ คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้จับสัตว์อะไรนะครับก็ นู่นได้จับอีกทีน่าจะ EP 2แล้วครับ โอเคผมว่าของมันขาดอะไรวะ ขาดไม้หรือเปล่า ตอนนี้อัพเป็น น้ำหนักไปก่อน มันขาดอะไรวะ ที่ดูก่อนนะครับ ขาดแทสจริงๆด้วยไม่ใช่ขาดแทส เราไม่น่าไปบวกกับไอ้เต่าเลยว่ะแต่แบบ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมจะไปแก้แค้นนะครับ มันทำแบบนี้กับเรานะครับ แต่เราก็ไปตีมัน โอเคนะครับแล้วเราก็ไว้เท่านี้ก็กันแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ครับก็จะมีพวกปุ่มพวกนี้ไว้ ช่วยเรานะครับ มีพวกทุกอย่างนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ นี่ครับ มีพวกเปิดแมป เปิด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเลยครับ ว่าเราจะมาต่อ EP 2 กันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ